จวกเละไรเดอร์โพสต์คุกคามลูกค้าหญิง บอกไม่ใส่ยกทรง ตอนมารับของ จงใจยั่ว กลายเป็นประเด็นสุดร้อนในทวิตเตอร์ตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน หลังผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งแคปภาพข้อความจากกลุ่ม Facebook ซึ่งเป็นกลุ่มพูดคุยของบรรดาไรเดอร์สังกัดบริษัทสีชมพู ที่มีการโพสต์ข้อความถึงลูกค้าผู้หญิง ในลักษณะคุกคามทางเพศอย่างชัดเจน โดยโพสต์ต้นเรื่องเริ่มต้นมาจากไรเดอร์หนุ่มคนหนึ่งโพสต์ข้อความถึงลูกค้าผู้หญิงระบุว่า ลูกค้าครับ ออกมารับกรุณาใส่ยกทรงด้วยครับ ใจคอไม่ดีเลย โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นประเด็นที่มีต่อไรเดอร์ผู้ชายอีกจำนวนมาก เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างสนุกปาก โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นลักษณะแชร์ประสบการณ์ที่ตนเองเคยเจอ แต่ส่อไปในทางคุกคามทางเพศลูกค้าผู้หญิงอย่างโจ่งแจ้ง ท้ายที่สุดเรื่องบานปลายจน foodpanda บริษัทต้นสังกัดต้องเข้ามาขอโทษต่อพฤติกรรมไม่เหมาะสมของบรรดาไรเดอร์ พร้อมยืนยันว่าได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วจะรีบดำเนินการตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทันที